สวัสดีอะ ปะ ปะอิอะ กะ บอ ดี ดี โอ บอ กะ ลา อ ตะ ตะ กอ มะ นะ นอ อ อุ อา มา นา ดิ อา อา ดา อา กำ อิ แอ เน นา เดีย เรอ อา และ เยีย เรือ
เรียงลำดับ
เรียงลำดับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์
ตอนแรก
ตอนแรก
ฉัน
ฉัน
ชอบกิน
ชอบกิน
ขนมหวาน
ขนมหวาน
ก่อนนอน
ก่อนนอน
ต่อมา
ต่อมา
ฉัน
ฉัน
ฟันผุ
ฟันผุ
และ
และ
ปวดฟันมาก
ปวดฟันมาก
ในที่สุด
ในที่สุด
ฉัน
ฉัน
จึง
จึง
ไปหาหมอฟัน
ไปหาหมอฟัน
สอง
สอง
ตัดข้อความ
ตัดข้อความ
ด้านบน
ด้านบน
ลงใน
ลงใน
ช่องว่าง
ช่องว่าง
ข้างล่างนี้
นา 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 ดี
โดย
โดย
เรียงจาก
นา นา
หนึ่งไปสาม
หนึ่งไปสาม
หมาของปู
หมาของปู
ออกลูก
ออกลูก
มา
มา
หกตัว
หกตัว
ลูกหมา
ลูกหมา
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมาก
และ
และ
ไม่กิน
ไม่กิน
นมแม่
นมแม่
คอควาย
คอควาย
ปูจึง
ปูจึง
เอา
เอา
นมขวด
นมขวด
ป้อน
ป้อน
ให้มันกิน
นา นา กิน
ตั้งชื่อเรื่อง
ตั้งชื่อเรื่อง
ลูกหมา
ลูกหมา
ของปู
ของปู
จากภาพ
จากภาพ
เหตุการณ์
เหตุการณ์
ทั้งสามภาพ
ทั้งสามภาพ
ให้
ให้
เขียน
เขียน
เรื่อง
เรื่อง
เรียงลำดับ
เรียงลำดับ
เหตุการณ์
เหตุการณ์
ตอนแรก
ตอนแรก
ลมพัด
ลมพัด
ต้นไม้
ต้นไม้
และ
และ
บ้านเรือน
บ้านเรือน
ต่อมา
ต่อมา
น้ำป่า
น้ำป่า
ไหลหลาก
ไหลหลาก
ในที่สุด
ในที่สุด
บ้านเรือน
บ้านเรือน
และ
และ
ผลผลิต
ผลผลิต
เสียหาย
เสียหาย
ตั้งชื่อเรื่อง
ตั้งชื่อเรื่อง
ความเสียหาย
ความเสียหาย
ของ
ของ
ภัยพิบัติ
ภัยพิบัติ
เรื่อง
เรือ
อ๋อ ไม่ใช่อันนี้ ลมพายุ
ลมพายุ
พัด
พัด
ต้นไม้
ต้นไม้
และ
และ
บ้านเรือน
บ้านเรือน
เกิด
เกิด
น้ำป่า
น้ำป่า
ไหลหลาก
ไหลหลาก
ฉัน
ฉัน
รู้สึก
รู้สึก
กลัวมาก
กลัวมาก
ฉัน
ฉัน
เห็น
เห็น
บ้านเรือน
บ้านเรือน
และ
และ
ผลผลิต
ผลผลิต
ได้รับ
ได้รับ
ความ
ความ
เสียหาย
เสียหาย
เป็น
เป็น
จำนวนมาก
จำนวนมาก ขอบคุณค่ะ